สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาเขากำลังพายเรือไปที่ถนนนะคะ เพราะว่ารถจอดอยู่ที่ถนน
พายเรือ
น้ำท่วมทำให้ลำบากมากนะคะ
ไปรถ
เข้าออก
น้ำยังไม่แห้ง น้ำยังอยู่เยอะเลยนะคะ แต่ต้องพายเรือไปนะคะ พายไปที่รถ รถจอดอยู่ที่ถนนนะคะ
วันนี้ตุ๊กตาต้องไปประชุมคณะกรรมการ การเลือกตั้งอบต.และนายกอบต.ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้ก็เลยต้องไปประชุมก่อนนะคะ เพราะคณะกรรมการ 11 คนก็ต้องไปประชุม ก่อนวันเลือกตั้งวันที่ 27 ก็ไปรับกล่องนะคะ เย้ ถึงเสียที พายตั้งนานนะคะ